แซ่บ แซ่บครับพี่น้อง แซ่บ มะขามพี่น้อง กินมะขาม กับปลาแดกลูกเบี้ยพี่น้อง มะขามปลาแดกเด้อ แซ่บหลาย ลำละแตกเลยพี่น้อง เป็นโตแล้วพี่น้อง เป็นโตแล้วครับ เป็นโตแล้วครับ อาทิตย์นี้ เนี่ย เป็นโตแล้วครับ แซ่บ เอาไว้ก่อน จงให้น้องมันกิน เป็นโตนะ น้องมันขอ ผมเอาเต้าหัวหอมว่ะ แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลาย ไอ้แม่ง
เฮ็ดหยัง
พี่น้องเบิ่งเนี่ย พี่น้องเบิ่งไหนเบิ่งเนี่ย คัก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 พี่น้องคัก เฮ้ย นั่นนี่ไหม มาพี่น้อง มาเด้อ คักหลาย แซ่บหลาย แต่ว่าตอนนี้ ผมก็สิเอากับน้องคนละตอนแล้วล่ะ นี่พี่น้องเบิ่งมันนี่ เบิ่งเด้อ เบิ่งตอนพี่น้อง เบิ่งตอน
ไม่ใช่แล้ว